Liyue Harbor is always changing, so it is only fitting that Lantern Rite should change in turn.
Wushou dancing is famous in Chen.
สวัสดีครับ หลังจากที่ผมได้ทำสรุปอัปเดตไลฟ์ Genshin Impact patch 4.4 กันไปนะครับ ก็ต้องไปสะดุดตาสะดุดใจกับน้องตัวละคร4ดาวตัวใหม่ที่เป็น DPS ธาตุไฟถือดาบใหญ่เป็นอาวุธนั่นคือกาหมิงนั่นเองครับ น้องกาหมิงเนี่ยนะครับเป็นตัวละคร4ดาวที่มีความชำนาญในการเชิดสิงโตเฮ้ยไม่ใช่ น้องเนี่ยจะเติบโตเป็นพลังโจมตีนะครับสำหรับ skill ธาตุของน้องเนี่ยถ้าหากว่ากดหนึ่งครั้ง น้องก็จะพุ่งทะยานไปด้านหน้าหนึ่งจังหวะ และถ้าจังหวะนั้นน้องพุ่งไปโดน monster น้องก็จะทำการทะยานขึ้นไปบนฟ้า และในจังหวะนั้นเองครับที่เราสามารถกดให้น้องนั้นทุ่มโจมตี ลงมาใส่ monster ได้ด้วยนะครับ และการทุ่มโจมตีครั้งนี้นะครับก็จะส่งผลให้น้องเนี่ยสร้าง damage ไฟที่รุนแรงเป็นวงกว้างด้วยครับ แต่ถึงแม้ว่าการทุ่มโจมตีของน้องจะทำให้น้องเสียพลังชีวิตไปจำนวนหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงไป เพราะว่า skill ulti ของน้องเนี่ยจะทำให้น้องแปลงร่างครับพร้อมกับ heal ให้กับน้องหนึ่งครั้ง หลังจากที่ heal แล้วนะครับน้องสิงโตตัวน้อยๆก็จะออกมากระโดดโจมตีใส่ monster หนึ่งทีพร้อมกับสร้าง damage เป็นธาตุไฟวงกว้างพอๆกับ skill ธาตุเลยทีเดียวครับ แต่ว่าตัวคูณ damage เนี่ยจะมากกว่า skill ธาตุนะครับ และเมื่อน้องสิงโตตัวน้อยกระโดดโจมตีใส่ monster เสร็จแล้วก็จะวิ่งกลับเข้าไปในฉากรวมตัวกับก้าหมิงเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วน้องก็จะทำการ re cooldown skill ธาตุครับ และถ้าหากว่าเราใช้ skill ธาตุไปโดยที่น้องกาหมิงยังเหลือพลังชีวิตเกิน 50%แล้วก็ น้องสิงโตน้อยก็จะออกมาอีกรอบนะครับ แต่ทีนี้พอน้องกลับเข้าไปอีกน้องก็จะ re cooldown skill ธาตุให้เราอีกรอบนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดู skill อีกตัวของน้องกันบ้างนะครับกล่าวคือถ้าหากว่าเราเอาน้องกาหมิงไปไว้ในทีมเนี่ยจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นถึง 10%ในเวลากลางวันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าน้องกาหมิงเนี่ยก็คือตัวละคร4ดาว DPS ธาตุไฟที่สามารถยืนในสนามได้ยาวๆเลยละครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครจะปั้นน้องนะครับก็สามารถสั่ง flag hunter เอาไว้ได้เลย เพื่อที่จะได้รับ buff อัตราคริและก็พลังโจมตีกันยังไงล่ะครับ ทีนี้ก็มาถึงในเรื่องของกลุ่มดาวกันบ้างนะครับสำหรับกลุ่มดาวที่1เมื่อเจ้าสิงโตตัวน้อยวิ่งเข้าไปในตัวของกาหมิงแล้วก็จะทำการ heal ให้กับกาหมิงหนึ่งครั้ง และเมื่อเรียกน้องสิงโตน้อยออกมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อน้องกลับเข้าไปใหม่ก็จะทำการ heal อยู่อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับว่าทุกครั้งที่น้องสิงโตน้อยเข้าไปในตัวของกาหมิง มันก็จะทำการ heal ให้กับกาหมิงในทุกๆครั้งที่เข้าไปครับ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่ากลุ่มดาวนี้นะครับจะเป็นกลุ่มดาวที่เป็นการเลี้ยงเลือดให้กับตัวละครได้อย่างดีทีเดียวเลยนะครับ มาต่อกันที่กลุ่มดาวที่2นะครับ ถ้าหากว่าน้องกาหมิงได้รับการ heal จากน้องสิงโตน้อยในขณะที่เลือดเต็มเนี่ย น้องกาหมิงจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 20%ทันทีครับ ในส่วนของกลุ่มดาวที่ 3 จะเป็นการเพิ่มพลังให้กับ skill ธาตุนะครับ ส่วนกลุ่มดาวที่ 4 นั้นเมื่อการโจมตีด้วย skill ธาตุโดน monster จะทำการฟื้นฟูพลังงาน 2 หน่วยครับ ส่วนในกลุ่มดาวที่ 5 ก็จะเป็นการเพิ่มพลังให้กับ skill ulti นั่นเองครับ ในส่วนของกลุ่มดาวที่ 6 นี้จะน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่ากลุ่มดาวที่ 6 จะเพิ่มอัตราคริและความแรงคริให้กับการทุ่มโจมตีของ skill ธาตุและเพิ่มระยะวงกว้างของ skill ธาตุด้วยนะครับ แต่ถ้าหากว่ามีน้องกาหมิงแค่ C0 ก็จะต้องเลี้ยงพลังชีวิตของน้องให้เกิน 50%ไว้เท่านั้นเองครับ ส่วนการเปิดหา C ให้น้องนั้นนะครับผมแนะนำให้เปิดเป็น C2 หรือไม่ก็ C6 ไปเลยครับ เพราะว่าจะมีแค่ 2 ระดับนี้เท่านั้นนะครับที่จะเล่นแบบเห็นความแตกต่างเลย เพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับเราก็มีน้องกาหมิง C0 รอไว้อยู่แล้ว โดยสามารถกดรับได้ในกิจกรรม patch 4.4 ส่วนถ้าใครอยากได้น้องใน C6 เนี่ยก็สามารถไปกดในกาชากันได้เลยนะครับ ข้อมูลของน้องกาหมิงในคลิปนี้ก็คงจะหมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ายังไงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของผมไว้ด้วยนะครับ พอเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปดีๆมาเสนออย่างนี้อีกไงล่ะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ผมกับน้องกาหมิงก็คงต้องลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Wanders, just waiting to be found.
I always believed we would see each other again. That our days of separation.